สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแอมจะมาพูดถึงเซรั่มตัวหนึ่งนะที่ใช้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มนะคะเพราะว่าไม่เกิดอาการแพ้ระคายเคืองนะคะแล้วก็รูขุมขนเนี่ยดูกระชับขึ้นด้วยนะคะเป็นเซรั่มเมือกหอยทากนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ SNAIL8 by สยาม Snail นั่นเองนะคะเป็น Age Defense Advanced Serum นะคะเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงนะคะแล้วก็ฟื้นฟูนะรวมถึงช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะตัวนี้แอมใช้แล้วชอบนะตอนแรกนะคะที่แอมได้มาเนี่ยแอมคิดว่าเฮ้ยเป็นเซรั่ม snail จะแบบว่าเป็นเหนียวเหนียวตบๆแล้วเวลาใช้จะทำให้หน้ามันหรือเปล่านะคะซึ่งไม่ใช่เลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาทำการพัฒนาแล้วก็วิจัยนะคะจากคณะวิทยาศาสตร์นะคะมหาลัยจุฬานะคะและเขาเนี่ยกวาดรางวัลนานาชาติมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะคะหรือว่าโซลประเทศเกาหลีนั่นเองนะคะเซรั่มของเขานะคะที่แอมชอบเนี่ยเนื่องจากเขาจะเป็นเซรั่มแบบน้ำใสๆลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเวลาที่แอมใช้เนี่ยแอมจะใช้แค่ประมาณ2หยด3หยดเท่านั้นนะคะแล้วพอหยดลงมือแล้วนะคะก็จะใช้ตบนะบริเวณหน้านะคะแล้วก็ลำคอนะก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะหรือก่อนนอนนั่นเองนะคะและตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมเนี่ยเพียงแค่3อย่างเท่านั้นนะคะคือมีเมือกหอยทากนะคะสารทำละลายนะคะแล้วก็สารกันเสียนิดหน่อยนะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆนะคะแล้วปกติเนี่ยตามท้องตลาดทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยพวกเจลเมือกหอยทากเซรั่มเมือกหอยทากหรือครีมเมือกหอยทากเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมเยอะมากๆนะคะซึ่งเมือกหอยทากเนี่ยจะมีปริมาณที่น้อยมากๆจริงๆนะแต่ว่าแบรนด์เนี้ยเมือกหอยทากมาเป็นอันดับแรกนะคะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เข้มข้นมากนะแอมชอบนะคะเพราะว่าเวลาที่ใช้เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าผิวมันระคายเคืองหรือเกิดการแพ้การอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างคะซึ่งในเมือกหอยทากนะคะเขาก็จะมีสารประโยชน์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไฮแลนโทอินนะคะซึ่งช่วยฟื้นฟูเซลล์นะคะเรายังมีเปปไทด์นะช่วยต้านพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆนะคะแล้วก็ลดการอักเสบของสิวนะโปรตีนนะคะช่วยเสริมสร้างแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงผิวให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีไฮยาลูโรนิกนะคะซึ่งช่วยเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีกรดไกลโคลิกนะซึ่งช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะเพื่อให้ผิวใหม่เนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ ตัดกลับมาหน้าสดอีกแล้วนะคะซึ่งหลังจากพูดกันมาเยอะแล้วนะคะสำหรับเซรั่ม SNAIL8 ตัวนี้นะก็จะมาลงให้ได้ชมกันนะคะซึ่งปกติเวลาที่แอมใช้เนี่ยแอมจะใช้ประมาณ3หยดเท่านั้นนะคะคือไม่ต้องใช้เยอะนะเพราะว่าเซรั่มเขาค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะเราก็จะทาไปนะคะบริเวณหน้านะแล้วก็ลำคอนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยพวกหอยทากเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกันว่าแบบต้องเป็นตบๆยืดๆนะคะแต่ว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาแบบว่าสกัดมาแบบดีแล้วนะคะคือเป็นเซรั่มที่ค่อนข้างจะแทรกซึมในผิวเนี่ยค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ไม่ทำให้แบบว่าหน้าเนี่ยรู้สึกเหนอะหนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอมจะทาตัวเนี้ยตอนเช้านะคะก่อนที่จะแต่งหน้านะแล้วก็ตอนกลางคืนก่อนที่จะนอนนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ทำให้รองพื้นหรือว่าเมคอัพของเราเนี่ยมันง่ายระหว่างวันด้วยนะคะก็เลยชอบนะจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นของตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้ใส่น้ำหอมไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์หรือว่าสารต่างๆที่ทำให้แบบว่าผิวระคายเคืองนะคะก็เลยแบบว่าใช้แล้วก็ไม่แพ้หรือไม่เป็นอะไรเลยนะคะอ่ะก็ทาเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่แอมนะคะ ได้ลงเซรั่ม SNAIL8 ไปให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วเรียบร้อยนะ ปกติแล้วนะคะ เวลาที่แอมแต่งหน้านะคะ หรือว่าออกไปทำ activity ข้างนอกกลางวันเนี่ย แอมก็จะทาเซรั่มก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดนะ เป็นการบำรุงผิวนะคะ เพราะว่าแดดเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างร้อน แต่ถ้ากลางคืนอย่างนี้นะคะ ก็จะทาเซรั่มไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ หรือว่าครีมบำรุงที่เราใช้ปกตินั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยความพิเศษเนี่ยคือเขาเป็นเมือกหอยทากนะคะที่สกัดจากส่วน mantle ส่วน mantle เนี่ยคือเป็นส่วนของใต้ฝากระดองหอยนะคะ ซึ่งเป็นเมือกหอยทากที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีสารบำรุงแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เขาจะมีพวกเปปไทด์แล้วก็โปรตีนนะคะถึง 30 เท่านะ ซึ่งแบรนด์อื่นหรือว่าในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาเนี่ยสกัดเมือกหอยทากเนี่ยมาจากส่วนไหนนะ แต่ว่าแบรนด์นี้นะคะเขาบอกมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นการวิจัยแล้วก็พัฒนานะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากนะ แล้วก็เป็นอะไรที่เข้าถึงนะคะ ซึ่งปกติแล้วเวลาที่แอมใช้เนี่ยแอมใช้ปริมาณแบบว่าไม่เยอะนะ ใช้ประมาณ 2-3 หยดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ mantle ที่เราแบบว่าที่เขาสกัดมาเนี่ย ตรงนี้เป็นอณูที่แบบว่ามันเล็กเป็นโมเลกุลเล็กมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองหรือว่าอุดตันหรือว่าเป็นสิวหรือว่าเกิดอาการแพ้นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถใช้ได้กับทุกประเภทของผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งนะคะ หรือว่าผิวมันนะ ซึ่งคนผิวมันปกติแอมเป็นคนผิวผสมนะคะ แต่ว่าใช้เจ้าตัวเนี้ยไม่ทำให้แบบว่าผิวมันมากขึ้น หรือว่าการแต่งหน้ามันแบบว่าจางระหว่างวัน หรือว่า drop ระหว่างวันนะคะ ก็ไม่เป็นนะ แล้วปริมาณตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 15 ml นะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันปริมาณเล็กไปไหมหรือน้อยไปไหมนะคะ แต่ว่าตัวนี้อย่าลืมนะคะว่าเขา concentrate นะคะถึง 30 เท่าเลยนะคะ ซึ่งเราใช้น้อยนะ แต่ว่าเราสามารถหวังผลได้นั่นเองนะคะว่าเขาได้ผลแน่นอนนะ แอมก็ชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะใส่ช่องทางนะคะ ไว้ให้ตรงนี้นะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็วันนี้มาพูดถึง SNAIL8 เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ เพราะว่าเป็นสกินแคร์อีกตัวหนึ่งที่แอมใช้แล้วรู้สึกว่าไม่แพ้ไม่ระคายเคืองนะคะ ก็เลยอยากนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะ ชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะ แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup_amy นั่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย